สวัสดีครับ ครับดูการใช้งานนะครับของ Infinix Note แปด ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสามโมงนะครับสามโมงเดี๋ยวผมให้ดูเวลานะครับเดี๋ยวผมให้ดูเวลา การสู้แสงแดดมันใช้ได้เลยนะครับนี่ครับ นี่ครับเวลาผมเดี๋ยวผมดูเวลาให้นะครับ ผมวิ่ง GrabFood นะครับ บ่ายสามนะครับ แล้วผมจะถ่ายตอนวิ่งตอนสู้แสงให้ดูนะครับ นี่ครับ การสู้แสง ผมถือว่าสู้ได้ครับ ก็ความคมชัดคือการเห็นหน้าจอชัดอยู่นะครับ ตอนนี้แดดยังไม่จ้ามากนะครับ แดดยังไม่จ้ามากก็ให้ดูนะครับ นี่ครับ อ่าดูครับ มันอาจจะมีเงา มีอะไรบ้างนะครับเพราะแดดมันร่ม แต่ผมถือว่าในการทำงานสู้ได้นะครับ โอเค เรามาถึงถนนใหญ่อ่ามาลองดูนะครับ นี่ครับความคมชัด นี่ผมเปิดงานนะครับ งานยังไม่เด้งนะครับ อ่าผมเข้ามาในร่มนะครับในร่ม โอเคนะครับ เข้ามาในร่มแล้ว ใต้ต้นไม้นี่ครับ ผมถือว่าการการเอาไว้หน้ามอเตอร์ไซค์นะครับ การเอาไว้หน้ามอเตอร์ไซค์และการรับแสงแดดอยู่กลางแจ้งระหว่างขับรถรับงาน Delivery นะครับ ของบรรดา Grab ต่างๆนะครับ ผมถือว่า Infinix ตัวนี้นะครับ ตัวเอ่อ Note สิบสองนะครับ ตัวท็อป ผมเล่นตัว G เก้าสิบหก นะครับ ROM แปดนะครับเอ่อแล้วก็สองร้อยห้าสิบหกนะครับ แรมแปดนะครับสองร้อยห้าสิบหก ความจำนะครับนี่ครับ การสู้แสงแดด อ่าผมเปิดเป็นระบบ auto นะครับนี่ครับอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เป็นระบบ auto นี่ครับ ปิด auto แล้วผมเปิด คือยิงไปสุดเลย ผม อาจจะมีการห้อย power bank อยู่ตรงนี้นะครับ ผมยังไม่ได้ทำการเสียบทำปงทำปลั๊ก ช่องเสียบบุหรี่อะไรนะครับ ผมใช้เวฟนะครับ เวฟปลาวาฬ ส่วนเมนูทางด้านนี้ครับเป็นเมนู ต่างๆนะครับมันอาจจะขึ้นมาด้านนี้คือด้านซ้ายนะครับผมหน้าจอถ้าเรามาด้านขวานะครับ เรากดมามันก็จะเป็น อ่าอีกเมนูหนึ่งนะครับ ส่วนเมนูที่อยู่ด้านริมข้างก็เหมือนเดิมนะครับ เนี่ย มันจะเป็นขึ้น เหมือนเดิมนะครับ ซ้ายขวานะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ยังคงเดิมนะครับ มันอาจจะมี ลูกเล่นนิดหน่อยนะครับ นี่ครับลูกเล่นเนี่ยตรงนี้กดหน้าจอแยกนะครับเนี่ยหน้าจอแยก นี่ครับแยกมาแล้วนะครับ ก็ตัวนี้อาจจะใส่เป็นนี่ครับเป็นหน้าจอแยก นะครับปิด ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับพอกดตัวนี้จึ๊กอ่านะครับ พอเลื่อนมาตรงนี้นะครับ กดตัวนี้นะครับนี่นี่นี่ตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวนี้ มันก็จะเป็นหน้าจอย่อมาอยู่ตรงหัวมุมด้านขวานะครับหรือจะมาด้านซ้าย หรือมาด้านล่างนะครับ หรือจะมาด้านล่าง ซ้ายขวา ตรงกลางได้ไหมตรงกลางก็ได้นะครับ พอจิ้มอีกทีมันก็จะเป็นภาพขึ้นมาตรงกลางนะครับ ครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับมันก็จะขยายเป็นจอ นะครับ ก็เนี่ยลูกเล่นที่แตกต่างจาก เครื่องที่ผมถ่ายอยู่นะครับ เครื่องที่ผมถ่ายเป็น โน้ตแปดนะครับ Infinix Note แปด แต่ตัวเนี้ยเป็นเอ่อ Note สิบสองนะครับ Infinix Note สิบสอง ดับเครื่องกันดีกว่าครับ ตอนนี้ผมจอดอยู่ใต้ต้นไม้นะครับ นี่ครับเมนูย่อยๆแต่ก็จะมาบอกว่าในการเอามาไว้หน้ารถอย่างนี้ครับ ก็คือมัน สามารถที่จะสู้แสงแดดได้นะครับ ผมไม่ได้ถ่ายตอนกลางวันนะ เพราะว่าผมผมวิ่งรับงานอยู่มันอาจจะไม่ค่อยสะดวกในการถ่าย เพราะว่าผม ยังไม่ว่างที่จะถ่ายนะครับตอนนี้ผมหาตังค์ก่อน <laughs> ต้องการใช้ตังค์นะครับตอนนี้ผมใช้ร่ม ใช้ร่มขนาดเล็กที่เขาใช้กันทั่วไปในกรุงเทพนะครับ หรือหลายๆที่นะครับ ผมก็ผมชอบทำหน้าจอเล็กนะครับ มันสะดวกดีนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับหน้าจอเล็ก อ่ะยังไงก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ให้กับคนที่กำลังมองหาอยู่นะครับ ไม่ได้โฆษณายี่ห้อนะครับ แต่ผมชอบมัน ผมประทับใจตั้งแต่ อ่าโน้ตโน้ตแปดแล้วครับ ผมประทับใจต่อมาผมก็ใช้ ผมก็สั่งมารุ่นนี้เพิ่งส่งมาได้ประมาณ ไม่ถึงสองอาทิตย์เลยนะครับ ผมเอามาใช้งาน วันนี้ก็มีเวลาว่างนะครับ วันที่ เออเป็นวันอาทิตย์นะครับ มีเวลาว่างก็เลยมาถ่ายเป็นถนนโล่งๆชิวๆนะครับ นี่อยู่บริเวณคลองเตยนะครับริมทางรถไฟคลองเตย มันว่างผมก็เลยถ่ายให้ดู นี่ครับ เดี๋ยวเราลอง โอเคนะครับ ยังไงเดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆ เมนูใหม่ๆอะไรเงี้ยเราก็จะมาอัปเดตกันเป็นช่วง อันนี้ผมพูดถึงการใช้งานนะครับ การเอามาไว้ หน้ารถแล้วเวลาเราวิ่งอ่ะ มันสามารถที่จะสู้แสงได้ครับ ให้เราตั้งออโต้ไว้นะครับ เนี่ยตั้งออโต้ตรงนี้ไว้นะครับ แล้วมันก็ ปรับแสง ถ้ากลางวันเรามองไม่เห็นนะมันก็จะปรับให้ชัดสุดเลย ก็จะมองเห็น มองเห็นครับ ผมสะดวกเลย ผมคงต้องใช้เครื่องนี้เป็นเครื่องหลักแล้วนะครับ โอเคนะครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม